บูท
โอ้
โอ้ไม่ทันว่ะอุ้ย
หนึ่งหมัด
โอ้โหมันยิงกูดูดิ มึงเห็นความนิ่มของกูไหม อุ้ยเอาวะสวย
ไม่เป็นไรเพื่อนว่ากูได้แผนละคือนี่เพื่อนเป็นงี้แผนคือมึงบูทให้กูไปต่อยหนึ่งหมัดนะแล้วก็เดินถอยแล้วก็บูทให้กูไปต่อยหมัดเลย
โอเค โอเคนะอย่างนั้นน่าจะดีว่ะ
กูแบบกูนั่งฝึกเหมือนตอนเล่นซาต้าเลย
แล้วเป็นไงประสบความสำเร็จไหมโม้ไป
พวกมันใช้ได้นะเหมือนเล่นทาร่าแต่เวอร์ชันที่แบบเล่นฟอร์เรน
ไปเอาวะ
<laughs> คือประสิทธิภาพเท่าทาร่าแต่มันเล่นฟอร์เรนงงไหม
โอเคเข้าใจอยู่ ตอนงั้นก็เล่นทาร่าดีกว่า
แต่ว่าข้อดีคือเท่กว่าแบบ
เออ
เท่กว่าแบบ มาก <laughs>
มันแน่
มีคำตอบ
โอ้ฮายาเตะเพื่อน ไม่เอาแบบนี้ขอร้อง
อืมนวดกันตรงนี้แหละ เอาปะมีเลย
เอาเลย ตันดักไปวะกู
อืม อะไรไปเลย เอ้ยอะไร แล้วก็ล้มหรอก
อีก
มีสปินด้วย ชกความ เสียเวลาใส่
ของลงเวทมาแล้วครับตามคำสั่ง
เอ้ย ยอดแต่เพื่อนคอมโบวะ
บูทวิ่งไวอย่างเดียว
เอ้ยบูวิ่งไงเดี๋ยว
ไม่แทง
go for เวทพลังเวทพลังมันพูดคำว่าพลังเวทพลังเวทพลังเวท
แล้วตีมันแรงนะ
เออเพื่อเกาะที่เยอะเพื่ออะไรนะเพื่อวิ่งไวที่เพื่อนๆอยากได้ นี่ก็แทงกันเลยชิ้นแรกไงเดี๋ยว ออกกับเจียบลอสอย่างเงี้ยแบบสั่งแบบร้องไห้
ไม่เอาเพื่อนเจาะก่อนเจาะก่อนเราต้องมี damage ก่อนเพื่อน
ไม่ถึงให้กูออกจอชิ้นแรกเลยเหรอ
เอาก็ ไม่ได้ออกไอ้ดาบปักชิ้นแรกเหรอ
เออ ก็ถ้าเกิดเล่นแข่งกูเห็นเขาออกชิลบลอสได้อยู่นะ
อ๋อ
มันแบบว่าโกงๆไงแต่ถ้าแบบถ้าเป็นเด็กแรงก็พวกกระดับผักก็ดี มันแรงไง
โอ้โหไม่มีความ aggressive เลยอะ เออ
มันกดพลาดนะ อืมหมัดเดียว
คือ
พออยู่
อีกซี่คือกลัวจัดเลย
อืมเออเออเออ
กูแตกอ้าวมันไม่เอากูเฉยเลยว่ะ มันอภัยให้กูว่ะ
เอ อกูเป็นกอซิลล่าแล้วเออ
มันยกโทษให้กูเพื่อน
เออ
มันเห็นอลิสน่ารักเกินไปมันเลยไม่ฆ่ากู
เขาคิดว่าตัวมึงอึดไงจริงๆคือมึงดูหันไปดูที่ item
นิ่มเป็นขี้เลย
มันขี้เลยนะ
นิ่มจัดเลยอะ คือแบบว่านิ่มมากอะ น่าเป็นขี้ใหม่ๆนะเพื่อน ขอโทษคนที่ยังกินข้าวอยู่นะครับ
<laughs> วัตถุปัก กินข้าวตอนเที่ยงคืนด้วยนะ
<laughs>
กูได้ข่าวว่าไอ้นี่ปิดหมดแล้วนะ
เออ
แก๊ปปิดหมดแล้วนะ
เอาที่บ้านไง
แต่ก็คงกินได้แหละแค่จะเอามาเวฟอะนะก็
ลูกพี่ไม่สลับเลยมาลูกพี่เอาป้อมมาป้อม
โอ้ไททันเกาะใช่ โคตรไททันเกาะ
เฮ้ย
เฮ้ย มึงเอาอย่างนั้นแหละเพื่อนสูงขนาดเลย ไม่ให้ยากูยังอยู่ที่เดิม
เอา ก็โอ้ย งงทำยังไง
เอาเพื่อนเอาขอลูกสโลนะ
มันแหลมเข้ามากูละ มันแหลมเข้ามากูแล้ว
ยอดเลยวะ
แว้น
อืม อืม
มันจะมากูอีกแล้วเหรอ อ๋อมันเข้าป้อมเฉย
โดนนานแล้วกันเนี่ย
เตอร์มันลงมาลิกเตอร์มันลงมาไปอยู่
ไปดีกว่า
นิ่มมากเลยว่ะเพื่อนเมื่อกี้คือกูฟิกออกแทบไม่ทันเอาหน้าเข้าไปจูบอ่ะ
บอกบอกแล้วสายนี้มึงต้องไอ้นี่วะมึงต้องเดินทางตาม
เออ
<laughs> แต่ว่าเล่นเล่นเหมือนมึงเล่นแบบเมดอะ
ปกติมัน เน้นสตันไงอันนี้คือ
ปกติ ปกติมัน
เน้นวิ่งไหวให้เพื่อน
เออมึงเน้นวิ่งไวไปมึงรับสองนำมันไม่รับหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งทีโยนช่วยชีวิตเพื่อนเลย
เออ
ถ้าเพื่อนไม่รอดก็
ไม่ชินเลย
ให้เข้าใจตรงกันว่า ช่วยไม่ได้ เราก็ตายเหมือนกันถ้าเราไปยืนตรงนั้นอะไรเงี้ย
เออ ใช่ นิ่มจัด
กูเคยเล่นแล้วแย่แบบว่าทรมานจัดเลยเฮีย
เล่นแบบเบสิกดีกว่า
ต้อง หาเพื่อนเล่นด้วยจะหายตัวกูอยากลองวิ่งไวออกหมวกเลยเพื่อน <laughs> ได้ชิ้นเดียวพอแล้วบอกเลย go for พลังเวท ไม่ใช่ผมมี คนเอา ต่อยไปแทนได้ไหม โอ้โห
ไม่ได้ว่ะเพื่อน
โอ้โห เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
4-5 4-5ไม่ได้
เอา ไอ้ดอกไม่เอ้ยชิเก้ไอ้ดอกโดนฆ่าตาย
เฮ้ยเอาว่ะเกินตอนนี้
เอาวะ ตั้งสกอร์ว่ะ เพื่อนเราวิ่งไปเพื่อนวิ่งไป
รอดอยู่รอดอยู่
แต่เดิน
โอ้โห ตันไม่ติด มันโดนกูตันระดาฆ่า
เอ็นดอกมัน ไม่รู้ว่ามันน่าจะโดนไอ้พื้นเผาตายป่ะ
โอ้โหวิ่งไวจัด เอาสวยอยู่
เลิกมันตกแล้ววะ
เป็นเมดตัวที่สองวะ ยังไงดีเรา
วันติมันแรงนะแพทเนี้ย
แรงมากกูลองแล้วแรงมาก ลองแบบอันติเปล่าๆเลยสำหรับโลมอ่ะคือแรง
กับ
คือไม่ใช่อันติที่แบบว่ายืนแช่เอาสโลว์เดียวอะ
อืม
เป็นอันติที่แบบว่า
เริ่ม
damage แรง
อารมณ์เหมือนอันติอิลูเมียแต่ว่าไม่มี stun อะ
อืม
ในความรู้สึกกูแล้วมันใช้ติดเลย แรงดีเลย
ต้องยัดว่ะเพื่อน ต้องยัดวัดมันเพื่อน เนี่ย
ขอบับแดงอะนะ
โอเคโอเค
นี่บับแดง วิ่งไม่ทันว่ะ
เอาก่อนเร็วก่อนเลย เฮ้ยได้
นี่
กูไวให้มึงไม่ได้วะไม่ถึง ปันให้
โดนล้าง วิ่งแล้ว ถัดมาแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเซ็ตใหม่ใส่ทัน
ดูแล้ว
ก็เราไอ้นี่
คุมแล้วคุมแล้ว
มีคอแล้วเพื่อน
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
เพื่อนฮายาฮายา ฮายาไอ้นี่อยู่ ไม่ได้วะฮายา
มัน
ฮายาไม่มาถอย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอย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 
เอ๊ะอยากเล่นนะตรงนั้นสองตัว
มาเดี๋ยวดิ เซอร์ไพรส์อุ้ย
โอ้ย
มันสวนว่ะอุ้ยขี้
โอ้ย
เฮ้ยเร็วจัดเลยเปล่าออกจากเบาะ
เห็นไหมว่า เห็นไหมตอนนี้กูวิ่งแบบ400อะไรเนี่ยวิ่ง444เนี่ยไอ้เหี้ยอีกตั้ง360เดี๋ยวกูจะถึง800 นะ
ไหนลอง ไปวุ๊บ
เกือบถึงโย
เร็วอยู่เร็วอยู่ ต้องคูลดาวให้เต็มก่อน
มาแล้วกูมาแล้วโอเคเลือด20,000ละกูจบ อันนี้ละ
ทำ
จบสูตรละ
เล่นล่างไหมทำเล่นล่างไหม
หลัง กลางหน้ามากเลย ขอบบูนะเพื่อน
บูท
บู
โอ้ไม่ทันว่ะอุ้ย
หนึ่งหมัด
โหมันยิงกูดูดิ มึงเห็นความนิ่มของกูไหม อุ้ยเอาวะสวย
ไม่เป็นไรเพื่อนว่ากูได้แผนละคือนี่เพื่อนเป็นงี้แผนคือมึงบูทให้กูไปต่อยหนึ่งหมัดนะแล้วก็เดินถอยแล้วก็บูทให้กูไปต่อยหมัดหนึ่ง
โอเค โอเคนะอย่างนั้นน่าจะดีว่ะ
ยอดว่ะ กูตีป้อมแบบไม่สนใจอะไรเลยก็ได้
ลองใหม่ลองใหม่
มัน
เอาหน้าเข้าไม่ได้เลยเจ็บจัด ปุยนุ่นเลย
เพื่อนติไม่มีละ
สโลหมดเลยข้างหลัง หูแรงจัดเลยดูดิดู damage ดิ โคตรแรงอ่ะ
เพื่อนใหญ่มันตี
แต่มันก็ตีกูแรงมากเลยว่ะ สวยเอ็นได้แล้วเนี่ยเบอร์
ไอ้ป้อมแบบเพื่อนของกัน
ปิดป้อม กลางกลางกลาง โอ้ดูมันยิงกู ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอายิงแบบนี้ไม่เอา
reset reset reset
แรงจัด น่าจะโฟกัสกูทั้งวันแล้วแหละมันรู้จุดอ่อนปะ
เนี่ย
รู้จุดอ่อนกูแล้วว่ะยิงแต่กูเลยเห็นปะ
ยังไม่หมวกไม่มาเลยครับบอกมาก่อน
เฮ้ยได้หมวกก่อน
พยาคุณลงไปล้มได้ไง เอ้ย
ไปเล่นดอฟรี
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ฟรีละ
มานี่
จบเลยวะ สตาร์ท ไม่มีใครดึงกูบูทให้เพื่อนวิ่งไปเอา
ไม่ถึงไอ้เหี้ย บูทยังไงจะถึงก็ได้ไอ้มีคลิป ตา
ไปบูท
ย
ไป
ว้าว
เออ
ปึ้มปึ้มมาด้วยขอ้
อีกทีเดียวโอ ไม่ตาย
ง ไอไวโอตัวนี้มันเหนียวจังวะ
เออเหนียวจัดเลยวะ
ไป
โอ้ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยเหนียวอ่ะโอ้ยเหนียวเหนียวโอ้ยเหนียวเหนียวจัด
กด ฟิว
โอ้ยโคตรเหนียว
เลือดจะขึ้นอย่างเดียวโอ้โอ้โอ้อยากได้เลือดโอ้ อัดจึ๊บอัดจึ๊บ
ไม่น่ามันไม่น่ายิงมึงตายนะดูทรง
อัดจึ๊บ
เออ โอ้โหไอโอมันเหนียวไม่จบเพื่อน
ตาล่าง ไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
วิ่งเลย วิ่งดิรออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรช่วยแล้วถอยถอยโดนตีไม่ได้
อย่าเป็นเราไปแบบตรงนี้
เฮ้ยเร็วจัดว่ะวิ่งเร็วจัดเลยว่ะมีอันนี้ มีมงกุฎแล้วอะ
เออมีมงกุฎแล้วมันแบบเพิ่มหลายเปอร์อยู่
อันติเริ่ม damage เริ่มต้น1,000เลยนะ เอาจัดเลยนะ ใส่ dark มันก็ต้องแรงแหละของมาเวทขนาดนี้ ไม่แรงก็แปลกละ
จัดไปเพื่อนสมุดเพื่อนจับปริยา
เอามุดอีกอะ
เอ้
โอ้เมื่อกี้กูจะเลี้ยวไปไอ้นี่ละ
มาให้ มาต้องสุดทางเพื่อนเพื่อโลที่ยิ่งใหญ่
ว่า Arctic Off เถอะถ้ากูจะโดนแรงขนาดนี้
ในสมุดได้เลือดเพิ่มหน่อย
ไม่แต่ Arctic Off ใช้ยากอีกต้องสมุดว่ะ มันทับกับของโรม เอาให้กูแล้วแหละ
เพื่อน
ไงเพื่อนไงโอ้โห
คือตัวแบกที่แท้จริงนะทีมเราอ่ะ
เขายินดีมอบให้กูเลยอ่ะยินดีมอบเลยเมื่อกี้นะ มึงไม่มีการกล้ายุ่งอ่ะ
มันคือตัวแบกทีมกูนะแบบว่าคอ
ตัวคอยวะ
มึงกดมึงสั่งบูทอะ
เดี๋ยวไม่มีคนทำเร็วกลาง
ผมสั่งทำไม่ได้
ครับ ระวังระวังด้วย
เออ
เอ้ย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 ยา
แยกดีดิ
เฮ้ยเกาะหนาอยู่นะสกิลสอง
เขาบูทใส่
บูส
อ้าว
ไม่ทันเพื่อนไม่ทัน ขีไม่มีด้วย
รักกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอุ้ยมันหลงเข้ามาอุ้ย โอ้โหโคตรแรง
มาแล้ว
มันหลงเข้ามาในโซนกูว่ะ
เออ นะ
แรงจัดเลย
หนึ่ง โดดไปทำได้สบายๆเลย
ตันเอ้ย
ลงเป็นหนึ่ง
ตันต่อ
easy อ่ะอันนี้
อันตีแบบแรงจัด
นี่ไงก็คือเลี้ยงให้มันเป็น carry ทีหลังไงเป็น carry อะไรแบบ แบบว่าลมปลอมอ่ะ
ตัวหลอกลมตัวหลอกเขาเรียกว่าลมตัวหลอก
ไหนดูขอดู damage อะไรสิ
น่า
เฮ้ย
จะแรงอยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่ 17ได้อยู่เอาอยู่เอาอยู่
มันแรงอยู่ แต่มันนิ่มไปว่ะแบบ นิ่มแบบไม่ไหวแล้วอ่ะคือโดนอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ
ติดตามผมด้วยนะครับนี่
ฝากติดตามและกด Subscribe ผมด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
ติดตามให้กูด้วย
ฝากติดตามแล้วกด subscribe ด้วยนะ